จั่งใด
เพิ่นนำมาเอาเข็มขัดเพิ่น
โอ้
ผู้ใหญ่เสา
เพิ่นมานำเอาเข็มขัดเพิ่น
เออ
เอายืมเข็มขัดเพิ่นมาบ่
บ่แล้วเพิ่นหลงไว้นี่เลยใส่ของเพิ่นเลยนะ
โอ้ เลยฝันเห็นเพิ่น
เออ
อืม
มันเกี่ยวรถเพิ่นนำ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม มื้อนี้สิพาไปหาพ่อบินเนาะครับเนาะ พ่อบินเพิ่น ฝันแม่นนะครับ FC ครับ ได้ยินว่าเพิ่นฝันแล้วล่ะว่าซั่นคันเพิ่นฝันยามใดนี่ เลขเพิ่นสิเข้าเลยเลขเพิ่นก็บ่หลายเด้ครับ เพิ่นเลขเพิ่นก็สิมีแค่2ตัว ตัวหนึ่ง2ตัวเท่านั้นเพราะว่าเพิ่นฝันนี่เพิ่นสิตีเป็นตัวเลขมานะครับเนาะ เพิ่นฝันเห็นอันใดเพิ่นก็สิเว้าซั่นเป็นคนซื่อๆครับเป็นพ่อบินนี่คนบ่ค่อยปากใครเว้าถามก็ค่อยเป่าบ่ถามแล้วก็ แล้วครับพี่ครับนั่งปล่อยเพิ่นสิเว้าต่อเพิ่นก็บ่มีเว้าต่อหยังครับ เงียบมาตลอดนะครับเนาะ อันนี้คือเป็นคือพ่อบินครับ FC ครับแต่ว่าเพิ่นที่อยู่บ้านอยู่เฮือนบ่บู๊ก็ยังบ่รู้จักครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ ส่วนพ่อบินเพิ่นที่ฝันจังไดก็ให้ FC ไปฟัง ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับ เพราะความฝันของเพิ่น ก็เป็นฝันแปลกๆครับฝันเห็นจะๆฝันเห็นจังคักๆโลดหน้าครับ FC ครับ แต่ว่า ก็กำลังสิ อยู่ข้างบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะก็เลยสิ พา FC ย่าง ไปเบิ่ง ต้นไม้ต้นนี้ครับ FC ครับแอดเพิ่นเห็น ต้นไม้ใหญ่ อยู่ข้างหน้าเพิ่นครับ FC ครับ อยู่ข้างหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะก็เลยแวะมาเบิ่งก่อน ชมบรรยากาศไปก่อนครับให้เพิ่น ข้าเห็นเพิ่นเนาะครับเนาะ FC ครับ โอ้ครับ โอ้ยมันต้นไม้เอียงครับนี่คือจัง หล่อนคือจังอันนั้นดีแท้ครับ FC ครับเนาะ ว่า บ่ได้ดอกแอปมาเห็นต้นไม้นี่แอด <laughs> อยากพา FC ย่างมาเบิ่งหน่อยจักเป็นเอียงครับคือมันคล้ายๆว่าสิมีหยังจักอย่างส่วนให้ดึงดูดแอดเข้ามาเนาะครับเนาะ มาพามาเบิ่งต้นไม้ก่อนสิไปหาพ่อบินเด้อครับเด้อ FC ครับ ก็มาเห็นตรงนี้แปลกๆนี่ครับ FC ครับ ม่นลองของพวกนี้ครับเนาะ พาเบิ่งจักข้าวครับ FC ครับ เพื่อ FC ที่ตาดี เห็นโชคลาภก็เพิ่นมาเขียนให้ตัวบักใหญ่อยู่เห็นไหนเนาะครับเนาะ คันเพิ่นเขียนให้ตัวบักใหญ่อยู่นี่ก็สิ มีโชคลาภไปก็สิวางไหนก็เอาไปประกอบใส่กับเลขพ่อบินนำเด้อครับเด้อ FC ครับ อ่ะไปครับ FC ครับไปหาพ่อบินเพิ่น เมืองส่งเพิ่นสิมาแล้วล่ะครับ นะครับเนาะ เมืองส่งเพิ่นสิ มานั่งขาคือใดบุญนี่ ไปฟังพ่อบินเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ย่างไปหาพ่อบินครับ FC ครับ แอดก็จอดรถไว้พุ่นแล้วก็ย่าง มาหาบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ พุ่นละครับบ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆพุ่นละนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อบินสวัสดีครับสวัสดีครับผม เมื่อนี้สิมาตามแนวทางนำพ่อบินเนาะครับเนาะ ทุกครั้งนี่พ่อบินนี่ฝันไว้ต้องฝากไว้ตั้งแต่มันไม่พินเด้ ฝากไว้ถึงทุกงวด
อืม
จักงวดแล้วฝันถือบ่นี่
นี่นี่นี่สามหวยนะ
เอาว่าเป็นได้จักงวดแล้วมีเพี้ยนเนี่ย
มันได้หลายงวดแล้วนึงได้บ่ได้เลี่ยนกันพอยัง
เออ เห็นว่าตั้งแต่พูนน่ะเนาะ ว่ามัน 4-5 งวดแล้วบ่
ตั้งแต่ อืม
พูดแล้ว
ได้มาตลอดฝันแม่นมาตลอดตั้งแต่ผีนะผีหน้าบอกว่าตอนนั้น
อืม
ไปหน้าผีหน้าบอก
อ่า
ก็เลยได้มาแตะพุ่นตลอดเลย
อืม อันนี้ฝันนี่เฮียนฝันนี่เฮียนนี่
เออคำมานอนเฮียนกับฝันเฮียนเพิ่นนำมาบอกอยู่พี่บ่จังได
อืม เพิ่นนำมาเอาที่พัดเพิ่น
โอ้
ผู้ใหญ่เสา
จับปาก
เพิ่นมานำเอาเข็มขัดเพิ่น
เออ
เอายืมเข็มขัดเพิ่นมาบ่
บ่แล้วเพิ่นลงไว้นี่เลยจนใส่ของเพิ่นเลยนะ
โอ้ เลยฝันเห็นเพิ่น
เออ มันเจียวรถเพิ่นนำล่ะแล้วถามมื้อเช้าว่า356กับ63ว่าซั่นน่ะ
โอ้35กับ 63มันเป็นตัวเดียวตัวนี้ไหม35
อืม
63นี่
มากผู้ที่สามหากันเลย
เอ้า
นี่นี่นี่
ฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่ติ
นี่อีกวันนี่อีกวัน
อืม
นี่ไปเอา
เอาของมึงจะอยากเข้าคลิปไปแล้วนี่นะ นี่
พ่อบิน ทะเบียนรถเพิ่น35กับ63ว่าติ
ครับ
2
3563
เห็นว่ากลับไปกลับมามันก็เป็น5335 3563
งวดนี้อะไรว่างวดนี้ไหมเตี้ย
ตาเด่นสองตัวก็มี3663 3553
คู่กันทั้งสี่
35
นั่นยังไง
เอา
ผู้ชายคู่กันทั้งสี่มันตีได้สองอย่างได้55
เออ
25 52อะไรเนาะ
แมน 63สองตัวก็3563ก็ มีกลับไปกลับมาก็3553 3663คือเก่า
บ้านนั้นไม่ได้กินมันก็ไม่ได้แพ้
ฝันคักแม่นบ่ฝันเห็นแขนได้บ่นี่ จนได้คุยกันบ่กับเพิ่น
บ่ได้คุยแล้วครับ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ม
มีอยู่
โอี
ลูกเขย้ร้านเคยคอยนี่ละ
เต้โอ้
พอโอ้ยเสาเทียนมางานบุญมั้งหาไหมวะ
โอ้
ไม่ไหวเจ้าเห็นมั้ย
โอ้โอ้ ฝันว่าเรามาทวงเอาอัน
เข็มขัดเราเออ
เข็มขัด แต่ว่าที่จริงแล้วเรามาทวงบ่
ฮะ
ที่จริงแล้วเรามาทวงบ่
แล้วท่านได้มาฮอดอยู่
บ่ทันมาฮอดอยู่
เออ
<laughs> แต่ว่าความฝันมาก่อน
เออ
โอ้ครับ FC ครับ
ที่ไหนมัน
พ่อบินนี่เพิ่นฝัน
ปากมันบูหายมันคือกาเขาทอด
เพิ่นฝันแม่นเนี่ยครับ
โทรศัพท์
FC ครับ
เอามือถือ
ตั้งแต่คันว่างวดใดบ่ฝันนี่ บ่ได้เลขอิหยังบ่ฝันก็แม่นโลดบ่
มือใหญ่
คันฝันมาปุ๊บนี่เข้าปั๊บโลดเลขก็ได้ อ๋อครับ FC ครับพ่อบินเพิ่น
ของซักผ้าใหญ่
แห่งว่า คันได้ฝันทีหนึ่งทีหนึ่งนี่บ่มีพลาดแต่เลขของเพิ่นครับ FC ครับงวดนั้นบ่ได้ 3 ตัวจริงเหรอ
อันนี้ของเอื้อยอันนี้ของเอื้อย
เออ
เข้า3ตัวเนาะงวดนั้นเนาะ
เอาสามตัว
อันนี้ของเอื้อย
เข้า 3ตัวอยู่งวดหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาเข้า2มาตลอดบัดนี้
อืม
เข้าบนเข้าล่างมั่งซะเนาะ
นี่พูด
เอาอันนี้ก็คือกันนะครับ
ใหญ่
FC ครับนี่ครับบ่แน่ครับเนาะอาจจะได้เป็นบนเป็นล่างก็ได้ครับ FC ครับ
โอ้ยเขาแย่มาไม่เลย
เลขของพ่อบิน นะครับเนาะ แห่งว่า มีแต่ผู้ฝันเป็นแม่นครับอยู่นี่ ไปฝันดูก็มูขึ้นไม่พิษเนี่ยเนาะ
คู่นี้ละแม่นก็
แม่นก็ <laughs> แม่นทุกคนครับแม่นทุกคนอยู่นี่คนฝันแม่นทุกคนนะครับเด้อ FC ครับ
แม่นแล้วน้องว่าต้องหันโตมาหาเลยเสือต้อง
เจ้ว่างหันก็บ่ได้มาหาเนาะครับเนาะ
นี่ก็เพิ่น
เออ
อ้
ว่ามันจะได้จับ
จับ
าวขอจับเนี่ยโอ้อีลาอยากจับว่าซั่นว่าอีลาอยากเข้ากล้องว่าซั่นเอาให้อีลาจับซั่น
เขาอีก จับ
อีลาจับ นี่ก็แม่นนะครับน้อยๆนี่งวดบอก47ออกคักเต็มๆครับพี่ครับ งวดนี้ของอีลาบอกตัวใดก็ลูก47อีกแล้ว ตัวเดียวบ่ โอ้ตัวเดียวว่าซั่นครับของน้องขวัญเนาะครับเนาะ บอก47อยู่เบิดปี
อยากได้ตัวนี้คือตาในโทรศัพท์
โอ้อยากได้ตัวนั้นในโทรศัพท์นี่
เอายกดีๆเนี่ย
โอ้ เฮ็ดจังได๋สิได้ก็โทรศัพท์บัดนี้แม่ เอากลับไปแห่งว่าเป็น แม่นๆนะครับเด้อของ
เฮ้ยมันเข้าไปในเงี้ยกูทำไม
พ่อบินเพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้ย
ยกขึ้นดีๆให้เบิ่งเนี่ย
เออ <laughs> มักกะจัดขัดกับผ่านนะครับเด้อ FC ครับคันมักคันชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ FC ครับกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนะครับ FC ครับ
บ่ต้อง
ขอขอบคุณ FC หลายๆนะครับเด้อที่ให้
ไม่ต้องเลยที่เตะ
พ่อบินเพิ่นก็บ่เว้าหลายครับ
บัวสิเมียแล้วมันคำเนาะ
เพิ่นว่าเว้าหน่อยๆต่อยเอาแม่นๆเลยว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะ เว้าหลายมันก็บ่ถือคือเก่าว่าซั่นเว้าน้อยมันสิถือมันก็ถือคือเก่าล่ะว่าซั่นว่านะครับ FC ครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะเอาแม่น ครับ FC ครับ ให้ มากระจัดคัดกระพานครับคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ FC ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้คันพ่อบินคันเพิ่นนี่ คันเพิ่นได้ฟันคักปานนี้แหละถึงว่าเลขเพิ่นบ่หลายดอกครับ FC ครับกลับไปกลับมาก็ส่งหลายซื่อๆเนาะครับเนาะ3563แอดก็เลยเขียน2เทียพุ่นล่ะครับ FC ครับ กลับเอาเด้อครับเด้อคันบ่มัก3563กับมัก3ตัวก็363 563เด้อครับเด้อ ตัดเป็น2ตัวก็มี35 53 63 36 คนนั้นนะครับเนาะ
บินมันบ่ใครลงนั่นดอก
5665ครับ FC ครับ บ่ได้ลงให้565 FC ก็ไปลงเอาเด้อครับเด้อมี4ตัวเดียวเนาะครับเนาะ เอาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
นี่บิน มันบ่ใครนั่นเด้